สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ และการจัดการสิ่งแวดล้อม ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน เดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือผังสาระการเรียนรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ และการจัดการสิ่งแวดล้อม เรื่องที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าทรัพยากรธรรมชาติกันก่อนนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรคะเด็กๆคะ อ่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ และมนุษย์เนี่ยก็นำมาใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ ดิน แร่ น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ รวมไปถึงป่าไม้นะคะ เป็นต้น นี่คือความหมายนะคะ ของคำว่าทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างทรัพยากรธรรมชาติกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ น้ำ น้ำนะคะก็ใช้อุปโภคบริโภค สอง ดินนะคะ ดินก็ใช้ในการเพาะปลูกพืช สามนะคะ ป่าไม้ก็ช่วยให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์ สี่นะคะ น้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ ก็ใช้เป็นเชื้อเพลิง ห้านะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะให้แสงสว่างและความอบอุ่น นี่คือตัวอย่างนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ เด็กๆไม่ต้องจดนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลย ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประเภทของทรัพยากรธรรมชาติกันบ้าง ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จำแนกได้เป็นทั้งหมดนะคะ สามประเภทด้วยกัน ได้แก่อะไรบ้างคะ อ่า หนึ่งนะคะ นั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่ใช้แล้วเนี่ยไม่หมดไปนะคะ เป็นทรัพยากรที่สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่มีวันหมดนะคะ อาทิเช่น อากาศ แสงอาทิตย์นะคะ เป็นต้น นี่คือทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ ต่อไปค่ะ สองนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ซึ่งทรัพยากรประเภทนี้นะคะ ต้องใช้กระบวนการเกิดหลายร้อยปีเลย ดังนั้นนะคะ เมื่อใช้หมดนะคะ จึงไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ อาทิเช่น แร่ ถ่านหิน น้ำมัน รวมไปถึงแก๊สธรรมชาตินะคะ เป็นต้น นี่คือทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ สามนะคะ นั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนะคะ สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้นะคะ เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นใหม่ได้ แต่เสื่อมโทรมหรืออาจสูญพันธุ์ไปได้นะคะ ถ้าไม่มีการอนุรักษ์หรือไม่มีการดูแล เช่น น้ำ ดิน ป่าไม้ รวมไปถึงสัตว์ป่านะคะ เป็นต้น นี่คือตัวอย่างนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนะคะ สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ มนุษย์นะคะจะนำทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มาใช้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะ ในปริมาณมากและใช้อย่างฟุ่มเฟือยจนทำให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่ากันบ้างนะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดมีดังนี้ หนึ่งนะคะ การใช้อย่างประหยัด ก็คือการใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ และให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานเพื่ออะไรคะเด็กๆคะ อ่า เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเอง สองนะคะ การนำกลับมาใช้ซ้ำนะคะ สิ่งของบางชนิดเนี่ยสามารถนำมาใช้ซ้ำได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นการลดปริมาณการใช้ทรัพยากรนั่นเอง และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การนำทรัพยากรที่ใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ใหม่เพื่อลดการใช้ทรัพยากร ต่อไปค่ะ สามนะคะ การบำบัดและฟื้นฟูนะคะ ก็จะช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรด้วยการบำบัดเพื่อฟื้นฟูนะคะ ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้น อาทิเช่นนะคะ การปลูกต้นไม้ทดแทนต้นไม้ที่ถูกตัดทำลายไปแล้วนะคะ ดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลย ต่อไปค่ะ สี่นะคะ การเฝ้าระวังดูแลและป้องกัน ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ให้ถูกทำลาย เช่น การทำขออภัยค่ะ การทำแนวกั้นไฟนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ไฟป่านั่นเองนะคะ อ่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การทำแนวกันไฟนะคะ เพื่อป้องกันไฟป่าค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนขอมอบหมายนะคะแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะซึ่งอยู่ใน หนังสือเรียนนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะให้เด็กๆทำหน้าที่สองร้อยหกสิบแปดนะคะเด็กๆเปิดพร้อมไปกับครูฝนได้เลยนะคะหน้าที่สองร้อยหกสิบแปด เขาให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพและระบายสีลงในวงกลมนะคะใต้ภาพที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติและตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่สองร้อยหกสิบเก้านะคะข้อที่สองใหญ่เขาให้นักเรียนนะคะจำแนกทรัพยากรธรรมชาติโดยนำคำที่กำหนดให้เนี่ยเติมลงในแผนภาพความคิดให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูข้อที่สามใหญ่นะคะเขาให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะง่ายมากไม่ยากเลยครูฝนขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่สองร้อยหกสิบแปดถึงหน้าที่สองร้อยหกสิบเก้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็อยากจะให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้าครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะให้กับเด็กอีกหนึ่งครั้ง วันนี้นะคะครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย